เฮ้เฮ้เฮ้
เราจะมา เอ เอส เอ็ม อาร์ กันนะครับทุกคน
เอสปา บอกว่าของที่เราจะไปกินในวันนี้คืออะไร
อ่าเป็นขนมไก่
ไก่ย่าง
แล้วก็มี เอ็ม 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 แล้วก็มีขนมใหม่นะครับ
เอ เอ็ม เอ็ม
ใครอยากซื้อนะครับไปซื้อที่ที่ไหนครับ
จี เจ แล้วก็ราคาชั้นนำทั่วไปนะครับ
ซีเจ
มันไม่ใช่สปอนเซอร์นะมันไม่ใช่สปอนเซอร์นะ
นี่คือหน้าตาของขนมนะครับ
ขนมเอ้ยขนมไหมเนี่ย รู้สึกไงบ้าง
ไม่อะไรปะ
ไป ขอเริ่ม
นี่
ชิ้นแรกเลย
อืมอร่อย
อร่อยมาก
นี่เรามีน้ำจิ้มสุดเด็ดของอะไร
ไก่ย่างของขนมไก่ย่าง ว้า
กลิ่นมันหอมมากเลย
วว้าย จะจะหกจะหกเอ้า
ขนมวางไว้เดี๋ยว
โอ้ไอ้เหี้ย แกะยากแกะเย็นเทะ <laughs> แกะยากแกะเย็นเทะเออ ได้ละได้ละ เอาไว้ตรงกลางกัน
พี่ดูนี่
เอ็ง เอ เอส เอ็ม อาร์ รอ อืม เอ็ง เอ เอส เอ็ม อาร์ รอไปก่อน
แม่แม่
ขอไปล้างมือก่อนนะ
โอเค นี่ครับนี่คือขนมไก่ย่าง จิ้มกับน้ำจิ้มของเขานะ
นี่จิ้มน้ำจิ้มครับ
จิ้มน้ำจิ้มแล้วจิ้มน้ำจุ้มจิ้มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ้มนะครับ นี่ครับ
นี่ ช้อน
มึงหยิบน้ำแข็งกูไปด้วยว่ะ
ทำทำอยากคลายซี
ไอ้สัส นี่คือขนมไก่ทอด
อร่อยมาก ไก่ย่าง
ไก่ทอด
ไก่ย่าง ไก่ย่าง
ไก่ย่างก็ไก่ย่างวะ
นี่อันนี้ครับไก่ย่างนะ
อันนี้ห่อละยี่สิบได้เยอะมาก
ให้โคตรเยอะเลยอ่ะดูดิ
ดังเจ็บคอเลยครับ
<laughs> โคตรเยอะเอาเอา แก้วน้ำออกเลย
แต่เรามาดูการ์ตูนกันด้วยนะครับทุกคนจะได้ปิ่นโอเคไหม
แต่อย่าให้เกินสิบห้านาทีนะไม่งั้นลงไม่ได้นะ
โอเค
จากคลิปที่แล้วอ่ะที่ลงคลิปไก่ทอดไปอ่ะคือแบบยอดวิวมันเอาง่ายๆคือยอดวิวมันเยอะกว่าปกตินั่นแหละ
แล้วก็
ไอคลิปไก่ย่า
แล้วก็คลิปอีกอันหนึ่งครับ
งอ่ะเอ้ยไม่ใช่ไอไก่ทอดอ่ะ
แล้วก็คลิปผู้หญิงอันนั้นอ่ะ
เออ
ได้ตั้งพันวิวอ่ะ
เออไอไอคลิปไก่ทอดอ่ะที่มันเป็นคลิปยาวนะ ไม่ใช่คลิปช็อตนะไก่ทอดอ่ะคือแบบ โคตรเยอะ
มากินน้ำกันครับ
มาเปล่าวะ
น้ำเปล่านะครับ
อืม
แต่ถ้าน้ำเป็นน้ำโค้กอาจจะแซ่บขนาดไหน อืมน่ากินเนาะ เอาเอาน้องมาเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
เอาน้องมาไว้บนนี้ดีกว่า เอ้ยนี่น่ารัก
แล้วแล้วก็
เอ้ยอย่าอย่าอย่า
<laughs> เอาน้องมาวางไว้นี่ดีกว่า
มันไม่เห็นมันไม่เห็นเดี๋ยวมองไม่เห็นเดี๋ยวมองไม่เห็น
ไม่ต้องมา อันนี้ไง มันวางได้มันวางได้
เออเออนะ นี่นี่นี่ เราไม่ได้ นี่น่ารักไหม น่ารักไหมทุกคน
อันนี้ชอบดูคลิปยาว
อันนี้คลิปยาว
จริงเหรอ
อืม ช่วงนี้คลิปยาวกำลังได้ยอดวิวเยอะ
นี่ครับของไก่ย่างที่อร่อยที่สุดในโลกครับ ทำไมยังไม่ยี่สิบเจ็ดนาทีเลยอะ
มันมันมันยืดแต่นาทีไม่ได้เพราะว่า ยังไม่ได้สมัครแบบ YouTube ที่มันสามารถที่จะลงคลิปได้เยอะกว่านี้ได้ยาวกว่านี้
แต่ผมว่ามีคลิปแยกนะครับ
เออน่าจะต้องมีคลิปแยก เพราะว่า
เป็น part part ไปครับ
อืมใช่เพราะว่าไก่ย่าง
สาม part ครับ
เนี่ยไก่ย่างเยอะขนาดเนี้ยกินไม่หมดหรอกใน part เดียว อาจจะกินหมดใน part เดียวก็ได้
หรืออาจจะเป็น มาต่อครั้งที่สอง อี พี สองก็ได้ครับของคลิปยาวนะครับ
ว้าว น้องตก
เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จต่อคลิป อี พี สองแล้วใช่ไหม ฮะ ใครอยากรอดู อี พี ที่สองครับ
กระทืบไลค์มาเยอะๆเลย
ให้ถึงเรื่องมืดไร้
เอ้ย
กด
ไม่ต้องหนึ่งหมื่นไลค์ก็ได้แค่หนึ่งพันก็ดีใจแล้ว เนาะ
เหลือคนดูก็ได้ครับถ้าคนดูไม่ต้องกดติดตาม
เออ นี่ ทุกคนลองฟังเสียงนะ
เหลืออะไรก็ได้ค่ะ
ทุกคนลองฟังเสียงนะ
ทำไมปีเตอร์พีเขารวยอ่ะ
เขาทำกู เอ๊ะ รู้เหมือนเว้ย แค่โคตรเยอะ
<laughs> ก็เหลือน้ำจิ้มแล้ว
น้ำจิ้ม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 
ใคร ใครอยากดูคลิป อี พี สองหรือช่องที่สองแล้วก็ช่องที่สามไปกดติดตามได้ที่ ซันซันซูเปอร์ซันและ
Punpun คุงไอไอคลิปที่กำลังจะลงแล้วก็ชอบอยู่ในช่องปันปันคุง
แล้วก็ ปัง Punpun คุงสองนะครับมีสามช่องนะครับไปกดติดตามกันคนละ ติดหนึ่งเลยนะครับ เพราะพวกเราเป็นคนคนละช่องกันครับ
ดัมเบลจิ๋ว ดัมเบลจิ๋ว
แต่ เออใช่ใช่ เอ้ย
มันมันมันติดได้เดี๋ยวเห็นไหมเนี่ย
รู้ของมันเออยังมองบายบายน้องดีๆ นี่คือรูปอะไรครับทุกคนถ้ามองเผินๆมันจะเหมือนไก่ปกติใช่ไหม
มา
แต่เอามาต่อ
เอ๊ะ สามารถใช้ไก่ <coughs> ข้อดีก็คือเราสามารถใช้ไก่
เอ อสี
อันใหญ่ๆแบบนี้อันใหญ่ๆแบบนี้สามารถเอาช้อนแล้วก็ช้อนแล้วก็กินนี้ได้เนี่ย
่
นี่เหมือนช้อนในตัว
แล้วผมก็จะตัก
คอยดูนะคอยดูนะ คอยดู
เอาแบบ
นี่ แล้วผมก็กินแล้วผมสามารถกินช้อนได้ด้วย
ถ้าคน คอมเมนต์มาว่าอยากให้ทำ อี พี สองผมจะพาทำทันทีเลยนะครับทุกคน
อืมขอให้มียอดวิวดีๆ แต่แม่งตอนนี้ตอนถ่ายคลิปไม่อาชิบหาย
เราเราต้องให้ไปถึงหนึ่งล้านซับให้ได้นะครับทุกคน
โอ้หนึ่งล้าน sub ไอ้เหี้ยแค่หนึ่งพัน sub มันก็จะเป็นจะตายแล้ว พี่เติ้ล
ไปตั้งได้คลิปยุ่ง
เห็นเห็นเห็น มันวางน้องไม่ได้อ่ะ น้องเนี่ยน้องสงสารมากเลย
มันไม่เห็นอยู่ดี
เห็นเห็นเห็นเรื่องอะไรไง
<laughs> เออเราพวกเรามาดูคลิปกันนะครับ
อย่าเพิ่งจะเอาเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นกินต่อ เอ้ยเอาโบยอย่าเพิ่งเล่นไงเอาวางไว้ตรงนี้
เอาวางไปข้างบน
เอาไว้ตรงนี้เอาเอาไว้
ตรงนี้
เอาไว้ตรงช้อนบาง อันอันนั้นมันก็โดนถ้วยน้ำจิ้มบังหมดสิ อย่างจริงก็รอเดี๋ยวเพิ่งเล่น
นะครับผมขอไปกินอย่างอื่นแป๊บนึงนะครับ
อืม
เอ เอส เอ็ม อาร์ แบบใหม่ครับ
จะเสียงจะเสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่
นี่ครับ อร่อยอยู่นะ
อืม
เหลืออีกหกนาที
โอ้โหบอกเลยว่า
คลิปนี้สุดครับ
อร่อยลืมโลกเลยนะครับ อร่อยลืมโลก
เราได้คลิปแล้วแหละ เอาเสียงอีพีหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเสร็จนะครับ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
เมื่อกี้บอกว่า แซ่บมาก
คอยดู น้ำบน
อ๋อ แต่เราจะลองเอาขนมหวานมาจุ่มกับน้ำจิ้มนะครับ
ได้เอาจริงเหรอ
อยากลองอยากลอง ท้องน่าจะไม่เสียนะครับทุกคน
มัน เอ เอส เอ็ม อาร์ นะ เอาจริงเหรอ เอ็งเอ็งจะเอา เอ็งจะเอาโคล่าเอ็งจะเอา
ของหวาน
ทุกคน น้องก็จะเอาอันนี้เอาอันเนี้ย มาจุ่มกับ
<laughs> อย่าอย่าเลย
อืมอืม
สาขาหวาน เต็มร้อย
ตัวลูกอมของไออันเนี้ยเนี่ยมันจะคล้ายๆเออ ขวดของโคล่านะคะแต่
ยูโร
มันจะไอ้นี่กว่า
<laughs>
มันจะเล็กกว่า อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด อย่าพูดเอาไทย อย่าพูดนะเดี๋ยวจะถ่ายเทคใหม่นะ
พูดทำไมอยากร้องไห้ <laughs> ทำมาตั้งนาน แล้วเรา
นี่
ลงคลิปเสร็จเลยนะพี่เขาพูดปลอมนะครับทุกคน ไม่จริงครับ เพราะว่าแมลงเต่าทองก็ต้องไปอยู่ข้างบนก่อนถ้ามันไม่อยู่ข้างบน
มันจะเอาไปแช่ของโป้ง
คุณกด dislike ได้เลยครับ <laughs> โอเค
นี่ เดี๋ยวเวลาเสือเลย
ขนมโคล่า
เรากิน
ต่อไปคลิปต่อไป มันยังไม่ใช่ อี พี สองก่อนนะครับ มันคือการแข่งกิน เอามันสองตัวดิ แมลง
อืม
ดูหน้าน้องนะครับหน้าเออว่า
อืม
อืม
น้ำมันโคตรเออเลย เร็วเลยเวลาสามนาทีรีบกิน กินให้ได้ยังไงเลย
อืม
สมัยนี้ก็คือ
อย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดู
เอาเราฟังเสียงหน่อยแล้วกัน
เอาสองสุด
เพราะว่าไส้สีเขาใหญ่ สามจุดสาม มิลเลยนะแล้ว
และนี่ก็คือเมื่อพี่โตสร้างบ้านใน Minecraft สวัสดีครับ ผมโตเองนะครับ และในวันนี้ ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวบ้านผมกัน
อืมเกย์เกเร
โอ้นี่ไงบ้านผม
โอ้
เรากำลังดูคลิป
ย
เอ่อข้างล่างก็จะมีเพื่อนขอีงผมอยู่นะครับ
เกเรดูม ม
คือคือก็ไปแล้ว เอ้ย
อย่า
รู้ตัวอีกทีจะหมดแล้วอ่ะทุกคน
รู้ตัวอีกทีแมลงเต่าทองกันเป็นแมลงเต่าชุบไปแล้วอ่ะ
อืม
ใครอยากกินช็อกโกแลต
อร่อยลืมโลก
กินช็อกโกแลตเลยนะโอเคไหมโอเคไหม นี่คือช็อกโกแลตแมลงเต่าทองนะครับ
กระแทงเทาทองนะคะ
แมลงเต่าทองนะครับ นี่คือช็อกโกแลตนองนะครับ แต่เอาอันเมื่อกี้มาเอาอันนั้นหน่อย อันนี้ไม่ใช่ช็อกโกแลตนะครับ
มันเป็น
มันเป็นของเล่นที่แถมมา
มันของมันเป็นไอ้ขบวนหัวรถรถเนี่ยเอาอะไรอะไรอีกสองตัว
นี่ครับ <laughs> กินไปแล้ว
แล้ว แต่ว่าจะเก็บไปกิน
<laughs>
โอเค
แล้วยังเหลือนี้
น่าจะต้องแยกเป็น part นะเพราะว่าไม่น่าจะกินทัน เนาะ
เฮ้ยเอาแกะ อย่างแรกกินไก่ให้หมดก่อนเฮ้ยเหลืออีกไม่กินนี้เฮ้ย
โอ้โหโอ้โห ก็
เอ๊ะไปมา
พวก ไม่สุภาพเลยพวกเรากินได้ประขนาดนี้ถ้าพวกเราไม่พูดเราก็คงไม่กินเยอะเหมือนกัน
เร็วเร็ว
ว้าว
เร็วเร็ว มันกินเร็วเร็ว
อืมคุ้ม
เฮ้ยเดี๋ยว ทุกคนดูนี่ผมดิ้นนิ้วทีเดียวหายไปเกือบเยอะเลยครับ
พูดตัวอีกทีหมดจานไปแล้ววู้ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดกดไลค์กดติดตามนะครับ
แล้วก็กระดิ่งแจ้ง